สวัสดีทุกคนนะครับก็จะมาพบกับ First Physics นะครับหรือ Physics ครู First เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะพามาทำแบบฝึกหัด 2.5 นะครับของ เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรง เขาให้กราฟมานะครับแล้วก็ให้วิเคราะห์การเคลื่อนที่ของวัตถุจากกราฟ โดยเขาให้หาการกระจัดนะครับความเร็วเฉลี่ยแล้วก็ความเร่งในแต่ละช่วง ก็จะมีกขอคอนะก็กอไก่ก็จาก0ถึง1วินะครับเพราะฉะนั้นเรามาหากอไก่กันก่อนนะครับ กอไก่ก็หาทั้งการกระจัดความเร็วเฉลี่ยและก็ความเร่งในแต่ละช่วงนะครับแน่นอนมันเป็นกราฟระหว่างความเร็ว กับเวลา เป็นความเร็วนะครับกับเวลา เพราะฉะนั้นในการหาการกระจัดเราก็หาได้จาก พื้นที่ใต้กราฟได้เลยแต่ว่ากอไก่นะก็คือจาก0ถึง1วินะครับถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครูจะหาการกระจัดก่อนนะครับก็หาได้จากพื้นที่ใต้กราฟเลย พื้นที่ใต้กราฟนะครับต้องเป็นกราฟอะไรครับ ต้องเป็นพื้นที่ใต้กราฟระหว่าง ความเร็วนะครับ ก็คือ v กับเวลา เราก็ดูนะเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับก็หาได้จากเศษ1ส่วน2นะครับคูณฐานมันจาก0ไป1ฐานก็คือ1ถูกไหมครับ มาคูณด้วย สูงใช่ไหมครับสูงคือ8เพราะฉะนั้น การกระจัดของเราในข้อกอไก่ก็เลยมีค่าเท่ากับ4เมตร โอเคได้คำตอบแล้วนะครับการกระจัดต่อมาเรามาหา ช่วงเดิมนะครับช่วง0ถึง1วิต่อมาเรามาหาความเร็วเฉลี่ย ต่อมาหาความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยเราจะหาได้จากการกระจัดที่เราหามาเมื่อกี้นะครับหารด้วยเวลา การกระจัดเราหามาเป็น4เมตรถูกไหมครับส่วนเวลาก็คือจาก0วิไป1วิเนี่ย เวลามันเปลี่ยนไปก็คือ1วิถูกไหมครับจาก0ไป1เพราะฉะนั้นเราจะได้ความเร็วเฉลี่ยของเราออกมามีค่าเท่ากับ4เมตรต่อวินาทีก็ได้คำตอบแล้ว ต่อมา ให้หาความเร่งในแต่ละช่วงถูกไหมเอ่ย ต่อมาหา A นะครับ หาความเร่งว่าความเร่งมีค่าเท่าไหร่ความเร่งก็คือ เราจะหาได้จากความชัน ของกราฟได้เลยนะครับเพราะว่าความเร่งก็คือเดลต้า v ส่วนด้วย เดลต้า t นะครับโดยที่ตอนนี้นะครับก็ได้จากเดลต้า v ถูกไหมส่วนด้วยเดลต้า t เพราะฉะนั้น ความเร็วของเรานะครับความเร็วของเราตอนแรกเนี่ย มันเป็น0ตอนหลังเป็น8ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็หาได้จาก v 2ลบ v 1ส่วนด้วย t 2ลบ t 1 จากนั้นครูจะมาแทนตรงนี้นะครับ ความเร่งของเราจะมีค่าเท่ากับ v 2ลบ v 1ก็คือ 8 ใช่ไหม8ลบ0ได้8 t 2ลบ t 1นะครับก็คือ1ลบ0ได้1เพราะฉะนั้นความเร่งของเรานะครับ จะมีค่าเท่ากับ 8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนี่คือคำตอบ กอไก่ก็หามาได้แล้วนะครับ การกระจัดมีค่าเท่ากับ4ความเร็วนะครับเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที แล้วก็ความเร่งมีค่าเท่ากับ 8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองต่อมาเรามาดูในข้อขอไข่นะครับ ขอไข่ก็จากเวลาที่ 1 วิถูกไหมไปจนถึง 1.5 วิเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจะลบออกก่อนนะครับ มาหาขอไข่ต่อนะครับ ขอไข่จาก 1 วิใช่ไหมมาหา 1.5 วินะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นถ้าเราจะหาการกระจัดเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ หาจากพื้นที่ใต้กราฟ เรารู้แล้วมันเป็นกราฟระหว่าง v กับ t เพราะฉะนั้นการกระจัดก็คือพื้นที่ใต้กราฟเลยนะครับ มันเป็นรูปอะไรครับ มันเป็น รูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมก็เอากว้างคูณยาวเลยนะครับ กว้างของมันคือเท่าไหร่ครับ กว้างของมันจาก 1.0 ไปยัง 1.5 ใช่ไหมก็คือ 0.5 นะครับ ไปคูณกับยาวยาวก็คือจาก 0 ใช่ไหมครับ จนถึง 8 ก็คือไปคูณ 8 เพราะฉะนั้นการกระจัดของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 4 เมตรนั่นเอง ตอบแล้วนะครับ ต่อมามาดู ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็เหมือนเดิมนะ จะหาได้จากเอาการกระจัดมาหารด้วยเวลา การกระจัดของเรา ก็หามาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ คือ 4 เมตร ต่อมาเวลานะครับ เวลาก็คือเวลาตอนหลังลบตอนแรกนะที่เราคิดตอนนี้นะครับ คือจาก 1 วิไปยัง 1.5 วิ เพราะฉะนั้นเวลาก็คือ 0.5 วิ ถูกไหมครับ ก็หารกันมาให้เรียบร้อยนะครับ จะได้เป็นความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมีค่าเท่ากับ 8 เมตรต่อวินาที ตอบแล้ว ต่อมามาดูสุดท้ายนะครับ ความเร่งเฉลี่ยก็เอา v 2ลบ v 1ส่วนด้วย t 2ลบ t 1เหมือนเดิมนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปจะได้ความเร่งของเรานะครับ v 2ก็คือ 8 ใช่ไหม v 1นะครับ พิจารณาแค่ 1 วิกับ 1.5 วินะ ที่ 1 ที่ 1.5 วิคือ 8 ที่ 1 วิคือ 8 เหมือนกันใช่ไหมครับ ความเร็ว ต่อมาเวลานะครับ เวลาก็จาก 1 วิไปยัง 1.5 วิก็คือ 0.5 วิ เพราะฉะนั้น8ลบ8เหลือ 0 ความเร่งของเรานะครับในช่วงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นหมายความว่ามันไม่มีความเร่ง มันก็เลยส่งผลให้กราฟรูปนี้นะครับ ความเร็วของเรามันไม่เปลี่ยนไปนะครับ จะเห็นว่าเป็นกราฟเส้นตรง ตรงนี้นะครับเป็นเส้นตรง โอเค อันนี้คือขอไข่ ต่อมาดูคอควายนะครับที่ 1.5 วิ ไปจนถึง 3 วิ โอเคครูลบตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมาจาก 1.5 วิ ไปยัง 3 วินะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะหาการกระจัด เราก็จะหาจากพื้นที่ใต้กราฟรูปนี้เช่นเดียวกัน พื้นที่ใต้กราฟเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมก็เศษ1ส่วน2นะครับคูณฐานมันคือจาก 1.5 ไปยัง 3 นะครับก็เอาลบกันได้เป็น 1.5 นะครับ คูณกับความสูงก็คือ 8 ก็ตัดกันนะครับ2 4 8 4คูณ 1.5 เพราะฉะนั้นการกระจัดของเราจะมีค่าเท่ากับ 6 เมตรนั่นเอง ต่อมาหา ความเร็ว เฉลี่ยกันต่อนะครับหรือ v ให้ด้วย av เนี่ยก็คือเอาการกระจัดนะครับมาส่วนด้วยเวลา การกระจัดหามาเมื่อกี้คือ 6 เวลาจาก 1.5 ไป 3 นะครับก็คือเวลาที่เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไป 1.5 วิ เพราะฉะนั้น ความเร็วเฉลี่ยของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ 4 เมตร per sec นั่นเอง โอเคนะ ครูหารถูกนะครับได้ 4 นะ ต่อมา หาความเร่งครับ ความเร่งก็เหมือนเดิมนะครับหาได้จาก ความเร็ว สุดท้ายนะครับลบความเร็วตอนแรกเนี่ยหารด้วย เวลาตอนหลังลบเวลาตอนแรก เพราะฉะนั้นความเร็วของเรานะครับหรือ a เนี่ยนะ ความเร็วตอนหลังใช่ไหมครับมันเป็น 0 ถูกไหมมันเป็น 0 ความเร็วตอนแรกมันเป็น 8 ถูกไหมครับจากจุดนี้นะอันนี้ตอนแรกอันนี้ตอนหลังนะครับหารด้วยเวลาตอนแรกนะครับ โทษที หารด้วยเวลาตอนหลังลบตอนแรกก็คือ 0 ลบออกจาก เวลาตอนหลังคือ 3 ใช่ไหม3ลบ 1.5 ก็คือ 1.5 นั่นเองครับ0ลบ8ก็คือเอาความเร็วตอนหลังนะครับอันนี้ตอนหลังนะ มาลบด้วยความเร็วตอนแรกก็คือ 8 เพราะฉะนั้นความเร่งของเรานะครับอันนี้ครูหารออกมาให้แล้วนะครับ มีค่าเป็น ลบ 5.3 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นหมายความว่าความเร็วนะครับของเราลดลงเพราะว่าความเร่งมันเป็นลบนั่นเองเฮ้ยก็หามาเรียบร้อยนะครับกขอแล้วก็ขอ นะมี 1 ข้อนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับแบบฝึกหัด 2.5 พอเท่านี้นะครับขอบคุณครับ